สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่เห็นเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญของ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช องค์ องค์ที่ผ่านมานะครับ แห่งวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ หลังจะเป็นรูป สัญลักษณ์ภปรนะครับ พระนามของพระนามย่อของ พระพระบาทสมเด็จพระ ภูมิพล นะครับรัชกาลที่เก้านะครับ นะแล้วก็มี ชื่อกำกับคือโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ นะฮะ หลัง มีตาภปร สองห้าสองเก้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยงามมากนะครับสมบูรณ์นะครับ นะด้านหน้าจะเป็นรูปสมเด็จพระญาณ สมเด็จพระญาณสังวรนะครับพระสังฆราชองค์องค์ที่องค์ที่แล้วนะครับ ดูเหมือนผมจำได้ว่าเป็นองค์ที่สิบเก้านะครับ องค์ที่สิบเก้าของ ของประเทศไทยนะครับ สมเด็จพระญาณสังวร แห่งวัด บวรนิเวศวิหารนะครับ ด้านหลังจะมีตา นะครับภปรนะฮะ นะครับ แล้วก็มีมงกุฎอยู่ ข้างด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะมี คำว่า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ เดี๋ยวผมชมชมด้านหน้าอีกทีนะครับ ผมขอจบการบรรยายไว้เท่านี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่าน ผู้ชม มีความเจริญรุ่งเรืองในในหน้าที่การงานการค้าการขายนะครับการดำเนินธุรกิจ ขอให้ไม่เจ็บไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ